โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับวันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สี่ร้อย กว่าๆนี่แหละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างครับก็เพิ่งมาถึงนะก็พูดติดติดขัดๆนะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วป่ะอ่ะพลังอยู่ที่ ห้าแสน นะครับเลเวล หกสิบสี่อันดับประลองที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับพูดลิ้นพันกันเหมือนคนแบบเมาอะไรไหมแต่ที่จริงไม่เมานะครับผมอ่ะแค่ไม่เหมือนเดิมอ่ะโอเค พลัง สองพันแปด ผ่านด่านที่ สองพันหนึ่ง ตัวละครสุดแกร่ง สามพัน กิลอยู่อันดับที่ สิบ ครับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Plus นะครับผมก็อยู่ที่อยู่ที่อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีหมาตัวเดียวมีหมาที่เป็น เอส เอส อาร์ Plus ตัวเดียวแต่ว่ามีลูกแก้วตัวละครสุดโหดด้วยอ่า อ่ามีประมาณนี้แล้วกัน เอส เอส อาร์ ของดองมีเพชรพันเดียวก็นับมาก็ถูไถไปได้อ่าประมาณนี้ แล้วก็หินปลุกตื่น ดาร์กชายนะครับ ก็ต้องบอกว่า เก็บอีกสาม สามหินพัฒนาฮีโร่ก็น่าจะได้ดาร์กชายนะสามารถเติม support ได้ปะอันนี้สงสัยเฉยๆ แท่ง support ซื้อเลเวลซื้อเหรอ อ๋อมันก็เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้นี่ไงเออ เฮ้ยไม่ใช่คนละอัน ลืมลืมไปเลยอะว่าได้หรือไม่ได้อะ อ่ะโอเคแลก แลกไม่ได้หรอคิดว่าแลกได้ซะอีกโอเคไม่เป็นไร หรือว่าได้เพราะว่า เศษอะตอมอะไรแบบเนี้ย ได้ปะมีสิทธิ์ได้ปะอ่ะค่อยหาแล้วกันใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยลืมไปแล้วนะครับแท่น support นะ อ่ะโอเค ต่อไปเป็นของตัวละครก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนอกจาก
僕は自分の街さえ守れれば。こいつら。
นอกจากที่เป็นหมาเฝ้าบ้านแมวที่เด่นๆนะ
獣王はいかなる相手でも決し。
แล้วคอที่ใช้ควรเป็นคอซอมบี้ด้วย โอเคดาร์กชายเรามีในเรามีปะ เราไม่มีดาร์กชายเหรอ โอ้ไม่มีดาร์กชายน่าเสียดายนะ โอเคก็ เอา เอาแบบนี้ละกันแล้วก็เอาหมา buff ความเร็วเอาไรเดอร์ buff ความเร็วหมาเอาหมา buff ความเร็วอะไรล่ะ เดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์ละกัน อืม ถ้าเราเราเปิดไปกี่ใบแล้วเดี๋ยวดูแป๊บนะ เจ็ดสิบใบต้องได้ตัวดาร์กชายมาแล้วปะครั้งที่แปดสิบอะส่วนมากจะได้ตัวนะ แล้วเราสามารถซื้อตั๋วดำได้อีก สามใบ ซื้อตั๋วดำได้อีกสามใบ เป็นหกใบเหรอก็ไม่พอที่จะเปิดอยู่ดีแต่จะได้หิน อืมอาจจะได้หินแล้วแบบไม่ได้ตัวอีกก็ได้นะเออ ไม่รู้เหมือนกันโอเค ประมาณนี้ก็ผมเดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลเลย เอาเบาๆสักสี่แสนปะ มีปะสี่ทรงสี่แสน อ่า สองแสนเองสี่แสนไปเลยแล้วกันมีพิกก๊อตนะครับผมมา ผมจะให้ไรเดอร์ buff ความเร็วหมานะ ใครอยากจัดทีมอะไรแบบไหนก็ ค่อยไปเพิ่มความเร็วอะไรกันแล้วกันแต่ว่าขอให้หมาเด่นแล้วกันอ่ะ อ่าบอลทอง ulti ครับ
形状記憶玉金。
อุ้ยลืมไปไม่มีพลังงาน เราเปลี่ยนเป็นคออ่าซอมบี้แล้วนะครับต้องโดนแบบตีอ่ะ อ่าโอเค
組織によって作られた鬼神なり。
ฟิลลี่คัสเตอร์ไซบอก ต้องเอาแทงเขาผลักลงทีมปะเนี่ย จะได้มีลงฮีโร่
おらもいち
กระหน่ำพิโรธโอเค ตีมาหนึ่งที อ่าบิสคิงตีไปครับ พิกอตเขาก็ตีธรรมดามา โอเค นายนี่ไงพลังงานมาแล้วไป buff ความเร็วเหมือนเดิมครับผม บอลทองตีธรรมดาพอรอบนี้ แล้วก็ไปครับพร้อมเด้งกระโดดละเด้งกระโดดครับผม โอเค บิดคิงตีธรรมดาพอ อ่าตามด้วยทัตสึมากิไปครับผมยังไงบิดคิงก็น่าจะมีก็น่าจะไล่ตีปะ รับ damage แล้วเนี่ย บิดคิงไล่ตีตาม passive ไปครับ ลูกเตะราชันครับ ไม่น่ารอดแล้วครับไลเดอร์นะเรียบร้อยครับผม อ่าตีไปตีไปเก็บเก็บไปจบๆนะบิดคิงตี เรียบร้อยครับเหลือตัวเดียว อ่าตีธรรมดาพอโอเค แล้วก็หมาครับผมพร้อมเด้งกระโดดละ เด้งกระโดดชึบชับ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 ไปเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบนะ เอาขอพลังเยอะกว่านี้ได้หรือเปล่า ห้าแสนห้าแสน อ่า หกแสนสี่ไปเลยปะเราเราโลภอยู่แล้วนะ มีกาโร่นะครับผม ที่ปล่อยหมัดมานะ โอ้โหโอ้สวยอยู่สวยอยู่ เรียบร้อยครับบอลทองตาย ไรเดอร์ buff ความเร็วให้หมา อากาโร่สับโอ้โหติดไม่ย่อท้อเลยนะ แล้วก็หมาไปครับผมคือจับตายแน่นอนนะเล่นกระโดด โอ้โห เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบนะ ตีชิงตีไป อ่าทัตตีธรรมดา โอเค
終わりだ。
มาแล้วครับผม เขาเป็นคอหน้ากากหวานหรอเป็นพลังงานเยอะ
くたばれ。
กาโร่ปล่อยหมัดมานะ แต่คอซอมบี้เราก็คอยเด้งเลือดนะครับ แต่ว่าจะเด้งไม่ทันแล้วนะเนี่ย
僕はそう。
โอ้โห ข้างหลังเป็นซอมบี้ยังไงก็ไม่ตายหน้ากากหวาน ซอมบี้ฟื้นมาครับผม อ่ะยิงเด็กแล้วกัน โอเค ตีมาหนึ่งที อืม ทัด ทัด ทัดยังอยู่ ทัดยังอยู่ โอเค พลังงานมาแล้ว อาบิสคิงกันตีเลย
自然流星群。
เตรียมตัวตุยได้เลยครับผมไปครับ เด้งกระโดด อืม เรียบร้อยครับผม
終わりだ。
กาโร่ปล่อยหมัด
くたばれ。
โอเค ทัตสึมากิไม่รอด อุ้ยไม่รอดหลายตัวเลย เด็กโลแขนนรมาน ตันอีก โอ้โห หน้ากาหวานตีตุยครับผม นี่แหละผลของการโลภนะ แต่เราก็ยังโลภอีกอยู่ดีได้ป่ะ เอาลดหย่อนลงมาหน่อย เพราะตัวอื่นเราไม่ได้ปั้นอะไรเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ โอเค คนเราต้องโลภอีกรอบครับ พลังเยอะกว่าเดิมด้วย หมาบล็อกลูกไฟด้วย เอาดิ ไม่ได้ออก skill อะทีมเราอะโอ้โห อ่า buff ไป buff ไป
ジャスティスクラッシュ。
เก็บคิงตัวป่วนๆก่อนปะยังไงก็ ulti ไม่ได้อยู่แล้วอะโอเค หมาร่างแรกมันเกรียนจริงๆ ไม่งั้นคิงคงตุยไปแล้วนะ
流水岩再建。
มาใส่น้ำทลายหิน อือหือไม่ได้เห็นนาน กระหน่ำพิโรธต่อด้วย เรียบร้อยครับบอลทองตาย ซอมบี้ยิงธรรมดา บิดคิงไล่ตี โอเค
仕方のない。
คิงเอนจิน โอ้บล็อกลูกไฟแล้วบล็อกลูกไฟอีกนะ โอเค พลังงานเรามาละ อาบิดคิง อันตีไป
獅子山流星群。
โอเค หมาไปครับผม เด้งกระโดด หมาคือการันตีจับตายเลยนะหนึ่งตัวนะครับ
流水岩再建。
หมัดใส่น้ำทลายหิน กระหน่ำพิโรธ อือหือ หมาตายอ่ะ เสียดายไม่มีตัวล้วงหลัง อ่ะ ก็ ก็ต้องยอมแพ้เข้าไปแหละ โอเค เราจะไม่โลภแล้วนะ ขอสู้แบบคนที่แบบสูสีกับเราหน่อย เอาแล้วเจ็ดแสนจะโลภอย่างเดียวเลยนะ ห้าเก้า ห้าเก้าพอไหวปะ พอไหวอยู่มั้ง โอเคโซนิกฝังสีเงาใส่บอลทอง เราเก็บโซนิกไปได้อยู่ โอเคมา เราความเร็วให้น้องหมาครับผม เก็บใครก่อนดีอ่ะเก็บกาโร่ก่อนปะ มันตีแรงอ่ะ ขอเคลียร์กาโร่ก่อนแล้วกันเล่นกระโดดไป โอเคติดไม่ย่อท้อ ตีไป
終わりだ。
กาโร่ปล่อยหมัด
くたばれ。
อืม แล้วก็จะโดนรับ damage กำวิดคิงโดนเล่นละ โดนรับ damage โอเคกระหน่ำพิโรธ อืม คิงตีธรรมดาบทขยี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัว buff ความเร็วแล้วรอบนี้โซนิกฝังสี่เงา โอเคซอมบี้ลงไปนอนกาโร่ปล่อยหมัด
終わりだ。くたばれ。
อ่าโอเค ไปก็ผมโซนิกต้องตุยแล้วแหละ แล้วทัดก็ ulti ต่อหวังว่ากาโร่จะตายนะ เปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าพิการเหรอ รับรับ damage สีแดงเปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าพิการแล้วเหรอ โอเคตีธรรมดาอู้หูทัดเกือบตาย อ่าโอเคตีไปตัวรับ damage ครับ ทัดทัดทัดยังอยู่ ทัดยังอยู่โอเคไม่อยู่แล้วแหละเด็กตี เรียบร้อยครับตุยนะ เข้าสู่รอบที่สามครับผม เล่นกระโดดไปอีกที เรียบร้อยครับตัวที่เราจะเก็บก็น่าจะเป็นหน้ากากหวานตัวต่อไปนะ อือหือตีมาห้าทีซอมบี้ฟื้นมาครับผม เอาเอาฮิวแล้วกันอ่าฮิว เพิ่มเลือดก่อน โอเค เลือดหมาเพิ่มมานิดนึง King Engine ครับผม เรียกได้ว่าไม่เข้าเลย โอเคไปครับหน้ากากหวานตุยแน่นอนครับเด้งกระโดด อ่า อ่ายิงยิงยิงใครไปก็ยิงใครไปก็เหมือนเดิมนะ
仕方のない。
King Engine มายังไงหมาก็แบบ ulti ทีก็ตายอยู่แล้วนะครับ อ่าตีมาตีมา โอเคอ่าขอเก็บตัวนี้ก่อนละกัน เด้งกระโดด อ่าค่อยๆเก็บไป อ่ะซอมบี้แมว ulti ครับ ulti ไปหนู สะบ้านแขน อืมเกือบตายอ่ะคิงอ่ะ King Engine โอเค อ่ะ อันตีไปจบๆครับผมเด้งกระโดดนะ อืม เรียบร้อยโจมตี สิบเอ็ด ครั้ง หวานเจี๊ยบครับผม อ่ะ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ ดี นี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
僕は自分の街さえ守れればいいから。
ก็เป็นหมาซึ่งแบบไม่ค่อยได้มีขายนะ พร้อมลูกแก้วของดาร์คชายด้วยนะครับผม อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
A few moments later.